บอกถ่ายคลิปให้ก็บ่อยากถ่าย บอกว่าถ่ายให้แหน่ที่ขายปลาขายปลา ห่าเที่ยเพิ่นอยากช่วยซื้อเพิ่นอยากอุดหนุน ซื้อถ่ายแหน่เป็นหยัง เอา
อย่าจมอย่าจมถ่ายให้อยู่นี่
น้องคะ
ถ่ายหลายเขาก็ย้าน พี่น้องว่ามีแต่ขายของเนาะ
เอา ข้อยก็ข้อยขายของ
แต่ว่าก็ว่า เขาถ่ายให้ข้อยแหน่ ข้อย
ก็อยากขายของ
เออเพิ่นก็อยากขายของก็
พี่น้องค่ะ
ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง
อันนี้ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกโอ้แพ็คสูญญากาศอย่างดี
อันนี้ปลาดุกนะคะ
ถุงละจักโลล่ะคุณแม่
อันนี้ถุงละครึ่งโลค่ะ
โอ้ถุงละ
ถ้าสั่งหนึ่งกิโลก็ได้สองถุงแบบนี้ค่ะ
แบ่งครึ่งเด้อพี่น้องเด้อใส่ถุงหนึ่งมันสิหลายโพด
ค่ะ เพราะ หลายอันนี้
ถ้าพี่น้องทอดก็บ่เกินครึ่งโลดอก
อันนี้ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนแดดเดียว
ครับ
ปลาช่อนแดดเดียวนะคะ
อันนี้สิไปส่งห้องเย็นหรือ
อันนี้ห้องเย็น อันนี้
ครับผม
อันนี้เพิ่นให้ส่งธรรมดาค่ะ
ครับพี่น้อง
แต่ว่าปลาสลิดถุงละกิโลนะคะ
โอ้ถุงละกิโลครับผม
ค่ะ ถุงละหนึ่งกิโล
อืม ครับ
ปลาสลิดค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
มาถ่ายให้แล้วเด้อปลาสลิดอิหยังกะ คอมเมนต์ สอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ปลาสลิด
สอบถามได้
มา ปลาสลิดตัวสวยๆตัวสวยๆเลยนะคะทอด
ตัวสวยๆ ขนาด พอดี
ค่ะ ขนาดพอดีทอดกินกับข้าวเหนียว
ครับ
ก็ข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆคลุกน้ำพริกนะคะ
ข้าวสวยร้อนๆครับ
แซ่บจ้ะ
กุ๊กแจ่วบองเราก็ได้ครับผม
ใช่ปลาสลิดแดดเดียวค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ปลาช่อนแดดเดียวนะคะ
ปลาช่อน ทอดเลี้ยงอุ้ยหุ้ยเลยนะครับ
แมนปลาช่อนแดดเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาดุก
ครับปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกแห้ง
ปลาดุกแดดเดียวนะครับ
แดดเดียวก็มีแห้งก็มีนะคะ
ครับ
ถ้าใคร
ครับ
ถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดอยากให้ตากให้แห้ง เพชรกะตากให้นะคะ พี่น้องคะแต่เพชรขายเป็นปลาแดดเดียวค่ะ
ครับ ครับ
แนะนำให้ส่งห้องเย็นรถเย็นนะคะ
แนะนำให้ส่งลดอุณหภูมินะครับพี่ๆ
เมียนค่ะ รถเก็บอุณหภูมิ
คอมพี่ๆสอบถามได้นะครับสอบถาม ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับไม่ซื้อไม่หา แค่แค่ทักทายกันนะครับ
บ่เป็นหยังค่ะถามราคาก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ถามราคา นะครับอันนี้ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับมีแต่
มีแต่แบบโอนจ้าสินค้าของแพ้สินค้าของเพชรอันพี่น้องถามว่ามีเก็บเงินปลายทางไหม
ครับมีแต่แบบโอน
ไม่มีค่ะ มีแต่แบบโอนจ้า นะคะพี่น้องค่ะ
ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวมันมันติดไอ้นั่นมันติด
จ้ะมันอืม มันนั่นติดอัน
มันมันติดของ
เออของกฎกฎของเขาค่ะมันบอกบ่ได้
กฎของเขาไหมครับผม ครับ
ขนาดเพชรขายของใน
ครับ อ่า
ในช่องก็ยังอัน คอมเมนต์ขายของยังคอมเมนต์บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม กะติดต่อสอบถามมาทาง
จ้า
อันนั้นเด้อครับ
ทั้งไลน์ทั้งเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ ทั้งเบอร์โทรก็ได้นะคะ
ครับ วันนี้ อ๋อปลาขาว
อ่าปลาขาวปลาขาวมันยังได้แดดเดียวอยู่เดี๋ยวจะตากอีกค่ะ
อ๋อครับผม ปลาขาวอยู่ใน
เดี๋ยวที่ตากอีกก้อนค่ะพี่น้องคะ
ตู้ ตอนนี้เวลาจะบ่ายสองก็หมดแดดแล้วนะครับ บ้านตาหน่อยมัน แดดแดดมันจะออกเป็นยามนะครับ เนาะ
จ้า
ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง บ่ายบ่าย บ่ายครึ่งบ่ายครึ่งนะ
ไม่ถึง
แล้วก็จะไม่มีแดดแล้ว จะมีแต่ฝนช่วง ตอนแรงช่วงเด็กนักเรียนเลิกโรงเรียนก็จะมีแต่ฝนนะครับ ก็ตากได้ไม่ ไม่นานนะพี่น้องพี่น้องแต่ถ้า แดดไม่เหมือนมือแดดไม่ทั้งวันนะครับนะ ก็นี่นะครับ
ลูกค้าทักนะคะ
อ่ะ ก็
พี่น้อง
ทายให้คอยแน่ทายให้คอยแน่นะครับ
อันส่วนมากเพชรกับซิโพสขายในเฟซนะคะพี่น้องคะเพชรกับซิโพสขายในเฟซ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ซอยอุดหนุนเด้อค่ะมื้ออื่นก็สิมีปลาส้ม มีปลาส้มนำ
ครับปลาส้มมีปลา
มี
ตะเพียนครับ
มีปลาตะเพียนกับปลาจีนค่ะพี่น้องคะพี่น้องอยากได้ปลาหยังพี่น้องก็สั่งได้เด้อค่ะ
ปลาจีนนะครับ กับปลาส้มปลาขาวหน่อยก็มีเด้อครับ
ค่ะนี่
มื้ออื่นวันหยังวะ วันเสาร์เขาเจ้าสั่งไประยองอยู่เด้แม่
แมนวันเสาร์เพิ่นสั่งอืมอย่าลืมบ่ลืมค่ะวันเสาร์อัน
อย่าลืมเด้อ ครับ
เพิ่นสั่งไประยองค่ะ เพิ่นสิไประยองเพิ่นก็เลยสั่งส้มปลาขาวน้อย
เพิ่นไปเฮ็ดงาน ครับ
แล้วก็อ่าผู้ใดอยากได้อ่าปลาโรสนะคะอ่าเฒ่าแก่ป่าบอกว่าเริ่มมีปลาโหลดแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็
ครับ
ลองสั่งเข้ามาดูนะคะแต่แต่ว่า
ครับ
อ่าเรายังไม่ได้ถามราคากับคนส่งเลยค่ะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นแจ้งมาว่าถ้าลูกค้าอยากได้ปลาโหลดอันบอกได้เด้อเริ่มสิมีแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าเรายังบ่ได้ลงค่ะ เรายังบ่ได้ลงปลาโหลด
เพราะว่ามันราคามันสูง
แม่นราคามันสูงขนาดเฒ่าแก่ปลาเพิ่นยังบอกอ่าปลาโหลดยังราคาสูงอยู่แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้อ่าบอกเด้อปลาโหลดมีแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้อ่าอันแต่ว่าเดือนธันวามีพี่พี่เพิ่นที่เคยสั่งประจำแหละเพิ่นสั่งไว้ก็เดือนธันวาจั่งสิเอาให้เพิ่นค่ะ
ครับ
อืมเพิ่นสั่งประจำเพิ่นสั่งทุกปี ก็เลยว่าโอ้ยเดือนธันวาพู้นล่ะของข้อยแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวข้อยก็สิเริ่มเอามาตากนะคือกันแล้วเอามาขายไปขายตลาดเพิ่นว่า
อันนี้คลิปนี้ตาหน่อยก็ เพิ่นขยันขย่อให้ตาหน่อยถ่ายคลิปให้นะครับตาหน่อยก็บ่อยากถ่าย
ถ่ายให้แหน
ย่าน่
ข้อยก็อยากขายของเนาะพี่น้องเนาะ
ย่าน เออย่านพี่น้อง ย่านพี่น้องว่านั่นอันนี้เนาะขอโทษขออภัยนำถ้าพี่น้องท่านใดอยากอุดหนุนก็
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้เบอร์โทรเบอร์โทรบอกเอา
สินค้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้า นะคะพี่น้องคะ Facebook ตาหน่อยสิอ่าเฮ็ดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะถ้า
ใต้คลิปนี้คอมเมนต์แรก
จ้าพี่น้องก็อ่าแชทเข้ามาถามสอบถามราคาได้เด้อค่ะพี่น้องคะ รับประกันสะอาดสดสะอาดใหม่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เขาสิไปส่ง
มื้ออื่นนึงสิเฮ็ดไส้กรอกบ่
อืม มันจังสิขายไส้กรอกค่ะ
ครับผม เนาะ กะ
ลูกค้าแชทมาถามปลา
ขอบคุณหลายๆ แชทมาถามมาไทยกันได้
พูด
อ่าต่อไปก็ ถ้าพี่น้องอยาก เบิ่งคลิปแพรวาขายของก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกตาหน่อยเด้อตาหน่อยก็สิบ่
อืมเนาะ ฮะหาลางคนเพิ่นก็ว่าจักอิหยังขายแต่ของขายแต่ของ <chuckles> เพชรก็เกรงห่าลางเที่ยเพชรก็เกรงใจอยู่ดอกแต่ว่ามันเป็นอาชีพเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่ามันเป็นอาชีพของเราอืม
อืม ถ่ายให้แหน่ถ่ายให้แหน่อยู่น่ะ
มันเป็นอาชีพของเราถ้าเราบ่ถ่ายเราก็บ่ได้ขายจั่งซี้แหมเราก็ต้องถ่ายอาชีพของเราเออโปรโมต
แม่นโปรโมต ก็คือจั่งโฆษณานั่นล่ะ
อืมเราก็โปรโมตว่าเรา
โฆษณาปลาปลากระป๋องปลากระป๋องถ้ามันอยู่แต่ในเชลฟ์
อืมเราก็
มันก็บ่ได้ขายเดะคนข้างนอกก็บ่รู้ปลากระป๋องตรายี่ห้อนี้มีบ่
อืมเราก็ เราก็โปรโมตปลาของเราเนาะค่ะว่าเราขายปลาหยังแหน่ว่าเราขายสินค้าหยังแหน่เราก็โปรโมตของเราแต่ว่าคันนั้น
อืม
อั่น ก็สิมีพี่น้องแวะเข้ามา อ่าสอบถามราคาเนาะค่ะเออก็บ่เป็นหยังก็แม่นมันคือกำลังใจเออแพรวาขาย
ได้นะนั่นน่ะกำลังใจเดะ ถ้าเพิ่นอืม เอ้ายังมีคนเห็นอยู่ตัวนี้เนาะ
อืมขายปลาขายจั่งใดราคาเท่าใดส่งจั่งใด
อืม เพิ่นก็เพิ่นก็เลยดีใจนะถ่ายให้แหน่ถ่ายให้แหน่
แต่ว่าปลาแพรขอแนะนำปลาแพรขอแนะนำถ้าถ้าบ่ให้แพตากแห้งคือแนะนำให้ส่งรถเย็นนะคะพี่น้องคะรถเก็บอุณหภูมิ
แต่ว่า ถ้าตากตากตากแล้วมันก็สิ นิดๆหน่อยๆเนาะ
อืม อ่า
มันได้
เออพี่น้องก็ว่าพี่น้องก็ว่าอั่นอั่นอิหยังเปิดมาอั่นอั่นมันขายแต่ของซั้น
อืม
อืม แพรก็ขายของ
มีพี่คนหนึ่ง เราสั่งปลาเราว่า ไม่ต้องรีบนะตากให้มัน
เออ ตากให้มันแห้งๆไปเลยซั้นน้องเพิ่นเป็นอั่นรุ่นน้องอยู่ดอกเออเพิ่นว่าอั่นพี่แพรไม่ต้องรีบนะหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบแดดเดียวหนูชอบแห้งๆซั้นก็ก็เลาก็สิตากให้เลามื้ออื่นก็สิแต่ว่ามันได้แดดหนึ่งแล้วก็สิตากอีก
เออ ติ ครับ มันมันได้แต่ละแดดแต่ละแดดมันได้บ่จักชั่วโมงครับผมเพราะว่ามันเออ
อืม แม่นมันได้บ่เท่ากันเดะพี่น้องคือจั่งมื้อนี้แดดน้อยแดดหลายจั่งซี้เพชรก็ตากแต่ว่าอันนี้อันนี้ล็อตนี้มื้อนี้เพชรสิส่งแดดเดียวเพราะว่าเพิ่นส่งรถอุณหภูมิเนาะพี่น้องเนาะเพชรก็
ตากตากแล้วแพ้แพ้ว่าก็สิเก็บในห้องเย็น
จ้าก็
ห้องแข็งได้แหละ
อืมก็สิเอามาตากให้พี่น้องอีกเราก็ตากเราก็เฮ็ดดีที่สุดแหละค่ะพี่น้องคะ
อืม
อั่น ถ้าพี่น้องสนใจพี่น้องอยาก
เขาเป็นแหลกใต้คลิปปะ
อืมอยากสั่งซื้อก็ช่วยอุดหนุนร้านน้อยน้อยของเราแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ถ่ายให้แล้วเด้อเดี๋ยวสิจม
จ้ะ
นั่งจมอยู่หั่นแพ็คของแล้วถ่ายให้แหน่ถ่ายให้แหน่